ครับ กลับจากสัมมนามา มาดูเจ้านกเขานะครับ อยู่เลยลูก ข้าขอดูเฉยๆเขาฟักไข่ของเขาอยู่ตรงนี้นะครับ ฟักเลยลูกฟักเลย ฟักให้เป็นตัว ให้ปีกกล้าขาแข็ง เลี้ยงลูกเจ้าให้โตแล้วค่อยไป บ้านนี้เขตอภัยทาน อยู่ได้ตลอดเวลาข้าไม่ไล่ อยู่ไปนะลูกนะ อ๋อ ดีๆ เห็นไหมครับ เขานอนอวบไข่ของเขาอยู่นะครับ อวบแปลว่าฟักฮะ คำเมืองว่าอวบ <laughs> ตะวันเปรี้ยงๆ ตั้งใต้ร่ม พระบารมีนะครับ